หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเนื้อทองแดง ขอบสตางค์ ความสำคัญของเหรียญนี้คือต้องเป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงต้องใช่ในถึงยุค วิธีการสร้าง ความเก่าของเนื้อโลหะ เนื้อโลหะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ มิเช่นนั้นท่านไม่ต้องพิจารณาใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้มาเห็น กระตำหนิในรูปที่ข้าพเจ้าถ่ายไว้ ตัวชอช้าง หางชอช้าง ทางด้าน ที่ติดกับนอหนูจะมีตุ่มด้านบนอยู่หนึ่งตุ่มทางปลายสุด ข้อที่สองหูจะต้องเป็นหุ่นเชื่อม ข้อที่สามกอไก่ ด้านในของกอไก่จะมีเส้นซ้อน ข้อที่สี่ พอพาน ใต้พอพานจะมีขีดหนึ่งเส้น ตามรูป ข้อที่ห้าคำว่าพอสอ จะมีเส้นขีดออกจากตัวพอพานวิ่งมายันชนขอบ และขั้นที่หก สังกติตรงนี้ด้านนี้จะมีเส้นซ้อนอยู่ อย่าลืมยังมีตำหนิอีกมากมาย ที่ท่านสามารถเกตสังเกตได้ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์และความสมบูรณ์คมชัดลึกมาก คราวนี้หันมาดูทางด้านหลัง ทางด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ได้เลขหนึ่งคือปลายัน วิ่งไปหาตัวพอสำเภาทางด้านที่ไม่มีหัว จะมีเส้นอยู่หนึ่งเส้น ซึ่งเป็นแบบเนื้อแตก วิ่งไป จุดที่สองที่พื้นจะมีเส้นแตกวิ่งอยู่ เส้นนี้เกิดจากการพิมพ์ จุดที่สาม ก็จะมีเส้นแตกอยู่ วิ่งเหนือตัว อักษรตัวที่สอง ทางด้านใน จุดที่สี่ตุ่ม ใหญ่ท่านจะเห็น และจุดที่ห้าก็จะมีเส้นแตกวิ่งเฉียงไปทางด้านซ้ายมือ สิ่งที่จะบ่งบอกว่าเหรียญนี้เก๊แท้นั้นคือ ธรรมชาติของเหรียญเนื้อโลหะ วิธีการสร้าง และตัวอักษรที่อยู่ปรากฏบนเหรียญ จะมีลักษณะพิเศษต่างจากเหรียญอื่น เหรียญนี้เป็นเหรียญที่คมชัดลึก ง่ายต่อการพิจารณา ดังนั้น ถ้าผิดไปจากนี้ หรือท่านไม่เคยเห็นเหรียญที่แท้จริง ท่านอาจจะผิดหวังได้ ในวงการพระมีการสร้างเหรียญปลอมเป็นจำนวนมาก แต่คุณสมบัติของเหรียญนี้ก็คือ อยู่ยงคงกระพัน ยิงฟันแทงไม่เข้า ท่านสามารถตรวจเช็คได้ ในบางกรณีท่านสามารถตรวจเช็คด้วยการ ปลุกพระหรือเรียกพุทธคุณได้เช่นกัน นั่นเป็นวิธีที่พิเศษพิสดาร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่าน อีกอย่างในสมัยนี้มีกล้องพันเอกท่านสามารถตรวจสอบได้เช่นกันเพราะว่าถ้าท่านสาดไปบนพื้นโลหะ ถ้าท่านเทียบตามอายุและพศ น่าจะมีส่วนที่ใกล้เคียงกัน ข้อสังเกตเหรียญนี้คือเหรียญขอบสตางค์ ไม่ค่อยปรากฏในวงการเพราะเหรียญนี้ ถูกเก็บรักษาโดย ผู้สร้างเหรียญ เพราะว่า หลังจากสร้างเหรียญนี้แล้วสงครามโลกครั้งที่สองได้สงบ ดังนั้นการแจกจ่ายเหรียญนี้ให้กับ เหล่าทหารกล้าที่ไปในสงคราม จึงไม่ได้กระทำ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ บางส่วนจะตกอยู่กับผู้สร้าง ซึ่งมีทั้ง ขอบกระบอก ขอบสตางค์ กระไหลทอง ขอบกระบอกขอบสตางค์ เนื้อทองฝาบาทขอบกระบอกขอบสตางค์ ลักษณะที่กล่าวมานี้ไม่เคยปรากฏในวงการพระเครื่องที่มีการซื้อขายเพราะพระเหล่านี้ถูกเก็บอยู่ใน กระป๋องนมผง มานาน